รหัสดาว 78 รายงานตัวครับ นี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงปี 2566 นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์นะครับ เสาร์กำหนดทิศมฤตยูลิขิตทางนะครับ ครับได้โปรดกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในคราวต่อไป ครับก็จะถึงเวลาแล้วครับที่ตัวท่านเองจะต้องเลือกนะฮะให้ตัวท่านนั้นแหละเป็นผู้ที่จะได้ไปต่อนะครับ ไปต่อเพื่อที่จะสร้างความดี ไปต่อเพื่อที่จะสร้างสมบุญกุศลเอาไว้ครับ ผู้สนับสนุนช่องของเรามีตัวช่วยมานำเสนอครับ ผ้าดิบบริจาคชุดพลังบุญนะครับ อาภรณ์ผืนสุดท้ายของผู้วายชน เป็นทานที่ผู้รับยินดีรับ ผู้ให้ก็ให้โดยไม่เจาะจง วัตถุทานครบครับผมสำหรับผู้ที่สนใจติดต่อได้ที่ Line @บุญ59 @boon59 อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะครับผืนเดียวก็ทำได้ครับ ขอพลังบุญหนุนนำฟ้าเปิดทางฟ้าประทานพรแก่ทุกท่านครับ ครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์นะครับ ก็เรียกได้ว่าจังหวะที่พฤหัสมาเป็นราชาโชคฟ้าเปิดทางในคราวนี้เนี่ยน่าจะเป็นราศีที่ได้รับผลดี มากๆนะครับมากๆนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าดาวนะครับเจ้าเรือนภพกดุมภะซึ่งเป็นภพการเงินของท่าน แล้วก็ดาวเจ้าเรือนภพลาภะของท่านเนี่ยก็คือดาวพฤหัสนี่เองดังนั้นเนี่ยทั้งสองภพนี่ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินแล้วก็ลาภผลทั้งสิ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อพฤหัสมาเป็นราชาโชคอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับโอ้โหบอกได้เลยครับดีซุปเปอร์ดีเลยครับไม่รู้จะพูดอย่างไรเลยทีเดียว และความดีเนี่ยนะฮะก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าจะดีค่อนข้างยาวถามว่ายาวแค่ไหนนะครับ หากเทียบจากตารางของดวงเมืองเนี่ยจะเห็นได้ว่าจะเดินอยู่ในภพที่ดีเนี่ยไปถึงราวๆ5ปีทีเดียวนะครับ ตั้งแต่ปี 66 ไปจนถึงปี 70 เลยทีเดียว ดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าจังหวะตรงนี้เนี่ยโอ้โห ไม่บอกว่าไม่น่าอิจฉาก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับนะก็ต้องเนี่ยขออิจฉานิดนึงแล้วกันนะครับนะแต่ก็แหมก็ดีใจด้วยนะครับ ดีใจด้วยจริง ๆ แต่ที่นี้เนี่ยนะครับไอการที่เส้นทางในการเดินต่างๆของชะตาเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกกำหนดด้วยดาวศุภเคราะห์แต่เพียงอย่างเดียว ตัวที่เป็นตัวกำหนดทิศทางนะตัวที่เป็นตัวกำหนดเส้นทางเนี่ยกลับเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับในเชิงบาปเคราะห์นั่นก็คือดาวเสาร์และดาวมฤตยูนั่นเอง ซึ่งจะได้เห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะก็เรียกได้ว่าจังหวะที่มฤตยูมีการเดินถอยหลังกลับเข้ามานะครับนะนิดหนึ่งนะครับอยู่ในราศีเมษเนี่ยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าโควิด -19 เนี่ยก็เรียกได้ว่ากลับมาทีเดียวโชคดีนะครับที่ดาวมฤตยูเนี่ยถอยหลังเข้ามาไม่ลึกนัก แล้วก็เรียกได้ว่ามาอยู่เป็นระยะเวลาที่เรียกว่าไม่นานจนเกินไป ราว3เดือนเห็นจะได้นะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อจังหวะที่ดาวเดินขยับออกไปแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะเป็นไปในทิศทางนั้นที่มันจะต้องเป็นไปนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยนะฮะในจังหวะที่ดาวเสาร์นะฮะซึ่งเมื่อช่วงปี 62 63 64 ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะมีจังหวะที่เสาร์กับพฤหัสเนี่ยร่วมเรือนกันอยู่นะครับก็เรียกได้ว่าได้เกิดปรากฏการณ์อันใหญ่โตมโหระทึกกันเลยทีเดียวนะครับ ขนาดเครื่องบินยังไม่บินนะเรานึกดูแล้วกันฮะดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าการที่เข้ามาอยู่ร่วมเรือนนะกัน ในช่วงเวลาหนึ่งนะครับก็ในภพกัมมะเนี่ยของโลกนะฮะก็เรียกได้ว่าทำให้มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากนะมากทีเดียวนะครับชนิดที่เรียกได้ว่าไม่เคยมีใครจินตนาการถึงความเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นมาก่อนเลยนะครับทีนี้เนี่ย ผมก็อยากจะบอกว่า ระยะเวลาที่ดาวพฤหัสนั้นเดินดีอยู่เนี่ยถึง5ปีเนี่ยขอให้เร่งขวนขวายขอให้เร่งทำสิ่งต่างๆนะครับก็คือใครก็ตามที่คิดว่าจะทดลองทำสิ่งใดอะไรต่างๆขอให้ คิดอ่านกันตั้งแต่เดี๋ยวนี้นะฮะก่อนที่ดาวพฤหัสเนี่ยกำลังจะเป็นราชาโชคก็ในอีกราว 3-4 เดือนนี่แหละครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยบอกได้เลยนะครับคิดอ่านวางแผนกันเลยแล้วก็ วางลงมือทำอะว่าต้องเข้าขั้นทดลองขั้นลงมือทำอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องนั่นไปเพราะว่ากว่าเรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ยที่เราจะทำแล้วมันจะเป็นเห็นผลนะฮะเห็นความสำเร็จอะไรต่างๆเหล่านี้มันไม่ใช่แค่เวลาเดียวๆดาวๆนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือระยะเวลา5ปีเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันนานพอนะครับนานพอที่เราจะได้เขาเรียกว่าไงอะ เรียกว่าเจียระไนพลอยกันเลยทีเดียวนะครับให้มันเปล่งประกายเจียระไนเพชรให้มันเฉิดฉายนะฮะแล้วก็จะได้รับผลดีได้รับผลได้นะครับจังหวะที่ดาวพฤหัสเดินดีเนี่ยนะมีความเป็นราชาโชคอุจจาวิราชมหาอุดอุจจาพิมุขกันนะฮะใน ดวงเมืองดังนั้นเนี่ยโอ้โห จังหวะอย่างนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดกันบ่อยๆนะครับดังนั้นนี่เรียกได้ว่าหาก ใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์ได้เนี่ยโอกาสที่ตัวท่านเนี่ยจะนำหน้าคนอื่นไปเนี่ยมีสูงทีเดียวเหตุเพราะว่าจังหวะที่ พฤหัสเนี่ยหลังจากที่เรียกได้ว่าไงเดินผ่านช่วงที่ดีไปแล้วเนี่ยแน่นอนก็ต้องมีการเข้าทุสถานภพแล้วก็มีมาตรฐานที่ตกต่ำลงนะครับในห่วงที่เข้าสู่ ภพอริของโลกนะครับตอนนั้นพฤหัสก็จะเป็นประนะฮะเรียกได้ว่าพฤหัสก็ด้อยลงมาเยอะเลยล่ะนะดังนั้นเนี่ย หากสามารถที่จะทำเรื่องดีๆในช่วง5ปีข้างหน้านี้ไว้ก่อนได้นะเรียกได้ว่าจังหวะที่ พฤหัสแย่เนี่ยตัวเราเองก็คงจะมีทุนมีรอนสะสมมีทรัพยากรมากพอนะฮะมีโน้ตฮาวมากพอที่จะเอาตัวรอดได้นะครับเพราะหลังจากนั้นอีกแค่ไม่นานพฤหัสเองก็จะจรเข้าสู่ภพปัตตนิของโลกและคราวนี้ล่ะครับ พฤหัสกับดาวเสาร์ก็จะมาเล็งกันเลยทีเดียวนะครับการเล็งครั้งนี้นะฮะเล็งกันอยู่ที่แกนของดวงเลยนะฮะ ดวงเมืองดวงโลกเนี่ยนะฮะโอ้โห5 7นะครับพฤหัสกับเสาร์ในปี 2571 นะฮะในช่วงคริสต์มาสพอดีนะครับประมาณเวลาตรงนั้น ลองนึกดูนะครับว่าแค่อยู่ร่วมเรือนกันนะครับเครื่องบินยังไม่บินเลยคราวนี้เนี่ยมาเล็งกันไปมาในลักษณะอย่างนี้เนี่ยแล้วการเล็งตรงนี้เนี่ยโอ้โหเรียกว่า เวลาเล็งกันที่แกนดวงเนี่ยมันสัมพันธ์กันไปทุกๆด้านเลยทีเดียวนะฮะสัมพันธ์กันไปทุกๆด้านเลยทีเดียวดังนั้นเนี่ย ขวนขวายครับทำสิ่งใดได้ทำอาศัยจังหวะเวลาที่พฤหัสดีเนี่ยเปรียบเสมือนท่านเดินทางอยู่บนเส้นทางนะครับไม่มีใครรู้หรอกครับว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรที่สี่แยกข้างหน้าไปบ้างแต่ถ้าท่านเลยสี่แยกหน้าไปแล้วถึงจะเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรต่างๆที่เป็นเรื่องร้ายแรงตัวท่านก็ได้เรียกได้ว่าเดินทางเลยผ่านไปไกลแล้วลองนึกถึงสภาพของคนที่ยังไม่สามารถที่จะพ้นจากแยกที่เกิดอุบัติเหตุนั้นไปได้สิครับว่าเขาจะต้องได้รับผลขนาดไหนอย่างไรนะครับเรียกได้ว่าโอกาสที่จะได้รับความเดือดร้อนเนี่ยมีสูงในขณะที่ตัวท่านเนี่ยผ่านไปไกลแล้วนะครับแล้วก็จะมีโอกาสมีทางเลือกมีอะไรต่างๆมากมายสามารถที่จะแยกเลือกได้คนเราเนี่ยเวลาจังหวะชีวิตมันดีเนี่ยจังหวะมันเลือกได้แล้วอย่างที่ผมบอกไว้อย่าลืมว่าดาวพฤหัสนั้นนะเป็นดาวเจ้าเรือนภพการเงินและก็เป็นเจ้าเรือนภพลาภะของตัวท่านดังนั้นเนี่ยโอกาสอย่างนี้ในช่วงเวลาหลายๆปีไม่ใช่เกิดกันบ่อยๆนะครับไม่ใช่เกิดกันบ่อยๆแล้วก็จังหวะที่มาเกิดนี่เรียกได้ว่าเป็นจังหวะที่ทำให้ตัวท่านเนี่ยชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยได้มีโอกาสเตรียมพร้อมนะฮะที่จะรับวิกฤตการณ์ต่างๆและรับวิกฤตการณ์ต่างๆโอ้ มฤตยูเนี่ยนะเมื่อกี้ข้ามไปนิดนึงยังไม่ได้พูดถึง จังหวะที่มฤตยูเนี่ยเคลื่อนที่ออกจากราศีเมษเนี่ยกลับเข้ามาอยู่ในราศีพฤษภซึ่งเป็นภพการเงินของโลกเนี่ยในจังหวะตรงนี้เนี่ยนะฮะ ในอดีตมฤตยูเคยจรมาอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะเมื่อ 84 ปีก่อน 84 ปีที่แล้วนั้นน่ะเกิดสงครามโลกครั้งที่2ดังนั้นเนี่ยชะตากรรมในโลกนี้เนี่ยนะฮะมันเรียกได้ว่ามีจังหวะเวลาของมันเหมือนกันนะฮะในการที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์หรือความเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับเหตุการณ์หรือความเปลี่ยนแปลงที่จะกระทบถึงเรื่องของการเงินการทองการเศรษฐกิจของโลกมันก็มีไม่มากหรอกครับก็คือจะต้องทำให้เกิดวิกฤตการณ์ขนาดใหญ่ซึ่งจะส่งผลไปในวงกว้างนั่นเอง ดังนั้นขอย้ำอีกทีครับ ท่านยังมีโอกาส ท่านยังมีเวลา ท่านยังสามารถเลือกตัวของท่านเองเนี่ยให้เป็นผู้ที่รอดพ้น ให้เป็นผู้ที่เรียกว่าได้ไปต่อนะครับ ได้ไปต่อ เพราะเวลาต่างๆเหล่านี้ สิ่งต่างๆมันยังไม่ได้เกิดความฉุกเฉิน ไม่ได้เกิดความฉุกละหุกขึ้น ประเทศของเราไม่ใช่ประเทศที่เรียกได้ว่าเป็นคู่กรณีโดยตรงกับเรื่องราว ย่อมต้องได้รับผลน้อยนะครับ แต่ผล ที่เป็นลักษณะผลข้างเคียงมันก็จะต้องมาถึง แต่ถึงจะมาถึง ตัวท่านเองก็มีความพร้อม มีทรัพยากร มีความสามารถที่จะเอาตัวเองรอดพ้นจากอุปสรรครอดพ้นจากปัญหาต่างๆ ครับ ชาวลัคนาราศีกุมจะต้องรอดพ้นนะครับ จากความยากลำบากอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าพฤหัสมาคราวนี้เป็นพฤหัสการเงินพฤหัสลาภผลของตัวท่านขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีกุมด้วยครับ